เราจะพามาเก็บส้มโอกันนะครับ อันนี้สายพันธุ์นี้หายากมากนะครับ สายพันธุ์ลูกใหญ่นะครับนี่ ดูนะครับ เกือบเท่าหน่วยไข่นะครับนี่ เพราะ สายพันธุ์ทั่วไปปกติจะเป็นสายพันธุ์กลมๆนะครับ ลูกมันจะเล็กๆครับนี่ สายพันธุ์ทั่วไปอาจจะเล็กกว่านี้อีกครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับ คนละไซส์กันเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ นี่ อันนี้ยังไม่โตนะครับ อันนี้ ธรรมชาตินะครับ ถ้าบำรุงดูแลอาจจะโตได้กว่านี้เลยครับนี่ อันนี้ก็ยังไม่ได้แก่เท่าไหร่นะครับ เพราะสายพันธุ์ทั่วไปปกติมันจะลูกกลมๆเล็กๆครับ ใหญ่กว่าลูกแก้วนิดนึงนะครับ อันนี้ เกือบเท่าหน่วยไข่นะครับ สมอไทยนะครับ เป็นยาระบายบายอ่อนๆ <coughs> ตากแห้งชงเป็นชาก็ได้นะครับ สุดยอดเลย หรือว่าจะดองน้ำผึ้งเดือน 5ครับ ดองไว้สักปีหนึ่งครับ ยาอายุวัฒนะนะครับ